EP ที่สาม เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสิยัง วิหะระติ อิสิปะตะเน มิคะทาเย ตัตระ โข ภะคะวา ปัญจะวิคคิโย ภิกขุ อามันติเส เทวะเม ภิกขะเว อันตา สัพพะชิตเตนะ นะ เสวิตัพพาโย จายัง กาเมสุ กามะสุขัลลิกานุโยโค หีโน คัมโม โปตุชฌะนิโก อะนะริโย อะนัตถะทันหิโต โย จายัง อัตตะกิลมัฏฐานุโภโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถสันหิโต เอเต เต ภิกขเว อุโภ อันเต อนุปคัมมะ มัชฌิมา ปะฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะ มายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กัตตมาจะสา ภิกขเว มัชฌิมาปะฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐิงคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมากัมอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโขสา ภิกขโว มัชฌิมาปะฏิปทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขเว ทุกขัง อริยสัจจัง Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, sukhaṃ tena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ: yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ: yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ: ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi.
ตังโข ปะนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิวิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิ อิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุสุ จักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคอุทปธิทุกขมสุทะโยอริยสัจจังปะทะ ตันพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุ เตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิทุกขัง ปะนิทังทุกขสมุ ทัยโยอริยสัจจังปะหีนันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิ อิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังสัจฉิกาตัพพันติเม ภิกขเวภะ ปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคปานิทังทุกขโนโลอริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิ อิทังทุกขานิโรธัคามินีปฏิปทาอริยจะสัจจัน ติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุพุทธัง อุทปธิญาณังอุทปธิปัญญาอุทปธิวิชชาอุทปธิอาโลโกอุทปธิตังโคปานิทังทุกขานิโรธาคามินี ปะฏิปะทา อะริยะสัจจัง ภาเวตัพพันติเม ทุก ภิกขะเว ปุพเพ อะนุ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ ทุกขัง อุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ตังโข ปะนิทัง ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง ภิวัน ภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อะนะนุสสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิ ญาณังอุทปาทิ ปัญญาอุทปาทิ วิชชาอุทปาทิ อาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวัญจะเม ภิกขเว อิเมสุตะ จตุสุอริยเจสุ เอวันติปริ วัฏทังทวาทกาลัง ยะถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธัง อโหสิเนวะวาตาหัง ภิกขเว สะเทวะเกโลเกมะสมกาเลสะพมมะเก สัสสมะนะพมมานิยาปชายาสเทวนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิ สัมพุทโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโคเม ภิกขเว อิเมสุจสุตุ อริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตัง ทวาทสากาลังยะถาภูตัง ญา ญาณทัสสนังวิสุสุทธังอโหสิอัฏ หัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาละเกสพมมะเกสะ สะมะนะพมมะนิยาปชายา สเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนาเมทัสสนังอุทปาทิ อุ อุทปาทิอากุปาเม วิมุตติยะมะมันติมาชาตินัตถินา นิ ปุนัตถโวอิทัมมะโวจะภะคะวาอัตมะวา ปัญจวัค คียาภิกขุภวะคะโต ภาสิตังอภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยากะระณัสมิง ภัญญะมาเน อายัสมะโต โกฏัญญัสสะ วิระชัง วีตะมะลัง ธัมมะจักขุง อุทะปะทิ ยังกิญจิ สะมุทะยะธัมมัง สัพพันตัง นิโรธะธัมมันติ ปะวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมะจักเก ภุมมา เทวา สัทธะมะนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสี อิสิปะตาเน มิคัทธาเย อนุตตะรัง สัมมะจักกัง ปะวิตติตัง อะปะวิ อะปะติวัตติยัง สะมะเนยะ วา พรหมะเนนะ วา เทวนะ วา มาเรนะ วา พรหมนาจา วา เกนะจิ วา โลกัสมิติ ภุมมานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา จาตุมมหาราชิกา เทวา สัทธมนุสสานาเวสุง จาตุมหาราชิกานัง เทวานัง สัทธัง สุตวา ตะละ ติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตวติงสานัง เทวานัง สัทธัง สุตวายามาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ยามานัง เทวานัง สัทธัง สุตวาติสุ ตุสิตาเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานัง เทวานัง สัทธิง สุตวา นิมมานารตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง นิมมานารตีนัง เทวา สัทธัง สุตวา ปะระนิมมิตวะสวัตตีเทวา สัทธมนุสสาเวสุง ปะระนิม มิตวาสวัตตีเทวานัง สัทธัง สุตวา พรหมกายายิกา เทวา สัทธมานุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พานานาสิยัง อิติปตะเน มิคทาเย อนุตตรัง ธัมมจักกัง ปวัตติตัง อัปปติ วิตติยัง สมาเนนะวะ พรหมะเนนะวา เทเวนะวา มาเรนะวา พรหมุนาวา เกนะจิวาโลกัสมินติ อิหิตะ อิติหะเตนะ นะเคนะเตนะ มุหุตเตนะ ยาวะ พรหมะโลกาสัทโธ สัพพุคชิ อะยัญจะ ทะมะสัสสัสสี โลกะธาตุ สัมกัมปิ สัมปะกัมปิ สัมปะเวที อัปปะนะมาโนจะโอฬาโรโอโสโภ โอภาโสโลเก ปาตุระโหสี อติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัป ทะโคภะคะวาอุทานังอุทาเนสุอัญญาสิตวาโภ โกธัญโญอัญญาสิวัตโทโกธัญโญติอิติหิตัง อายสมะโตโกธัญญสยา อัญญาโกธัญโญเตวะ มานังอโหสิติ